FoodPaying เสนอ ระบบแนะนำเพื่อน อีกทางเลือกของร้านค้าที่จะเปลี่ยนค่าอาหารให้เป็นรายได้ ทางร้านที่เข้าร่วมกับ FoodPaying สามารถสร้างระบบแนะนำเพื่อนในร้านของตัวเอง เพื่อเพิ่มรายได้ให้กับสมาชิก และยังได้รับสิทธิพิเศษอื่น ๆ อีกด้วย โดยการชำระเพียง 99 บาทต่อเดือน โดยสิทธิพิเศษมีดังนี้ สร้างระบบสมาชิกของร้าน ลด 5%เมื่อสั่ง Delivery แนะนำเพื่อนสะสม 5 ชั้น 1%ไม่ต้องลงทุนในระบบ มีระบบโปรโมชั่นของร้าน แอปพลิเคชัน FoodPaying รองรับทั้งระบบ iOS และ Android สามารถติดตั้งได้ทันที แล้วเริ่มสั่งอาหารได้เลยฟรี ส่วนแบ่งที่ทางร้านได้พร้อมระบบ Delivery 14% Take Away 14%โปรโมชั่น 5% บุฟเฟ่ 5%ถอนเงินได้ทุกวัน 1%คุณสมบัติของร้านค้าที่เข้าร่วมกับ FoodPaying มีดังนี้ 1. ร้านค้ามีสถานที่ชัดเจน แชร์ location ได้ 2. เตรียมรูปและเมนูสำหรับสร้างร้าน 3. มีระบบสั่ง Delivery โปรโมชั่นและบุฟเฟ่ดูข้อมูลเพิ่มเติมและติดต่อลงทะเบียนได้ที่ www.foodpaying.com
ต้องไปที่ FoodPaying ส่วนลดโดนใจ สั่ง food ออนไลน์